พลพรรคนักปรุง
การใส่ส่วนประกอบดีๆลงไปในคุกกี้นะครับถือเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับเจ้าของหวานชิ้นเล็กของเราคุกกี้สูตรที่ผมกำลังจะทำต้องบอกเลยครับว่าแน่นไปด้วยช็อกโกแลตคุณภาพและก็วอลนัทด้วยครับ สำหรับวอลนัทนะครับต้องบอกว่าเป็นถั่วมากคุณค่าอย่างแท้จริงครับเพราะว่านอกจากเราจะรับประทานเล่นเฉยๆแล้วนะครับเรานำมาปรุงอาหารคาวก็ได้หวานก็ได้นะครับการรับประทานวอลนัทเป็นประจำนะครับจะช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเรานะครับสร้างภูมิคุ้มกันดีๆให้กับร่างกายของเราด้วยนอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้วอลนัทเนี่ยเป็นส่วนประกอบของคุกกี้ของเรานะฮะเราจะใช้ทั้งหมด เก้าสิบ กรัมครับ เรานำวอลนัทนะครับลงไปบดทีละน้อยครับ นี่นะฮะ นอกจากส่วนประกอบของวอลนัทแล้วนะครับวันนี้เราก็จะใช้นี่ฮะดาร์กช็อกโกแลตซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคุณภาพดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับสำหรับดาร์กช็อกโกแลตเวลาที่เราเลือกใช้เนี่ยนะครับดาร์กช็อกโกแลตเขาจะมีความเข้มข้นของตัว cocoa mass เนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องถือว่า มีความหวานอยู่บ้างแต่เป็นความหวานบางๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะสับช็อกโกแลตนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับผม ไม่มีใครไม่ชอบรับประทานช็อกโกแลตนะครับอยากจะทานช็อกโกแลตอย่างไม่รู้สึกผิดเลือกเป็นดาร์กช็อกโกแลตครับมีผลวิจัยนะครับว่าการรับประทานดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยครับช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาแล้วก็ปกป้องผิวจากแสง ยู วี นะครับนอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีอีกด้วยครับสับช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วแยกไว้ก่อนนะครับเตาอบนะครับเปิดไว้เลยที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสแล้วก็อย่าลืมเตรียมถาดอบที่รองกระดาษไขด้วยครับสำหรับตัวคุกกี้นะฮะทำไม่ยากเลยครับ ตีเนยให้พอนุ่มดี หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ ตีให้เข้ากันอีกครั้ง สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดหนึ่งฟอง ตีต่อให้เข้ากันครับ ส่วนผสมนะครับอาจจะยังดูไม่เข้ากันดีนะครับไม่ต้องห่วงครับ ใส่เกลือลงในแป้งสาลีอเนกประสงค์เล็กน้อยครับแล้วก็ล่อนใส่ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับใส่วอลนัทที่เราบดไว้ลงไปครับ ตามด้วยช็อกโกแลตครับ คุกกี้วันนี้ผมทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมวางลงบนถาดครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอาส้อมชุบแป้งบางๆนะฮะ กดลงบนตัวคุกกี้ของเราครับ นำเข้าอบนะครับ ใช้เวลาในการอบทั้งหมด เก้า นาทีครับ ว้าว คุกกี้ของเราเวลาที่เราออกมาจากถาดอบนะครับ เขายังนุ่มอยู่ครับผม เราอย่าเพิ่งเอ่อเอาออกจากถาดนะครับ พักให้เย็นลงบนถาด สัก สอง นาทีก่อนครับ หลังจากที่เราพักบนถาดนะครับ เขาก็จะเซตตัวขึ้นอีกเล็กน้อย ค่อยนำมาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทดีครับ อร่อยมากทีเดียวครับ ลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง